กราบสวัสดีครับมิตรรักแฟนครับทุกหม่องทุกวัน เอฟ ซี สุขุสุคนกับผมผมบ่าวนิ นิชคุณคนหาอยู่หากินครับผม แรงงานไทยในเกาหลีครับผมโอ้อากาศมื้อนี้ฝนตกผมว่าปลานี่เยอะแน่ครับผมกับกุ้งครับผม เอามื้อนี้เขาก็มาใส่กุ้งคือเก่าครับผม กับอุปกรณ์สามหลังเหมือนเดิมเพิ่มเติม คือความหมานครับผมพี่ เดี๋ยวเราจะผสมเหยื่อก่อนนะครับนี่ เหยื่อก็มีเหยื่อมีลำลำปลาย แล้วก็มี นี่สูตรข้าวโพดบดครับผม แล้วก็มี ลำลำผสมเกสร เหยื่อเหยื่อปลาชิ้นดีครับผมแล้วก็มี นี่ขนมปังด้วยครับผมวันนี้มีสูตรเด็ดครับผม แล้วก็กุ้งครับผมเราจะมาขยำด้วยกันครับผมนี่ มีกุ้งมีอาหารกุ้ง เราจะจะขยำให้เข้ากันเลยครับผม แล้วเราจะไปใส่รอบปลาด้วยนะครับผม เพราะว่าฝนตกปลาจะขึ้นครับผม รับรองเลยเลยครับผมว่าสูตรนี่ กุ้งป่วยอยู่กับค้านเข่าครับผม นี่สูตรเด็ดครับผมนี่ มีทุกอย่างให้เลือกสรรครับผมนี่ เอาเดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตใส่ไงใส่เงี้ยแล้วก็สิใส่จุดนี้บ่ดีบ่ดีจะเอาไปใส่จุดพุ่นอีกหลังหนึ่งครับผมแต่ว่ารอบปลานี่สิเอาไว้คือเก่าครับผมเดี๋ยวขออนุญาตใส่เหยื่อแป๊บหนึ่งครับขยำเหยื่อแป๊บหนึ่งแล้วก็ใส่เหยื่อแล้วก็ไปใส่กันเลยครับผมแล้วเราค่อยจะมาลุ้นกันตอนเช้าเช้าครับผมกับบรรยากาศครึมๆที่เกาหลี มาครับพี่น้องเรามาใส่หลังนี้กันน้ำมันไหลลงมาจากภูเขานี่ครับนี่ น้ำน้ำตรงนี้มันไหลไหลลงมาตรงนี้เขานี่มันใส่ดักไปนี่นะครับนี่ รับรองความหมานครับผม นี่น้ำมันไหลลงมาจากนี่ครับพี่น้อง มันไหลลงมาหนองไงนี่เนาะ เขาจะมาใส่ตรงนี้ไว้เลยครับพี่น้องอาจจะไกลแน่เด้อพี่น้อง เอา ย่างมาเบิ่งน้ำกันเวลาใส่ เอาไว้ไกลพูด ตรงไกลๆแน่ครับผม อื้อ ไหลไกลได้ซ้ำนี่แหละพี่น้องเอ้ย เอา จังมาลุ้นกันมื้อเช้าเด้อครับผม เดี๋ยวอีกหลังหนึ่งเบ้านี้ว่าจะไปใส่อยู่ซื้อพุ่นครับผมมองน้ำตกพุ่นเนาะ เดี๋ยวค่อยมาลุ้นกันครับผม ว่าเลียงเสียงสัตว์บ่สัตว์คอมเมนต์มาด้วยครับพี่น้องเบ้านี้มาทดลองไหมไหมครับผม นี่เพื่อให้พี่น้องได้ยิน ก็บรรยากาศเย็นๆเดี๋ยวเบ้านี้ขออนุญาตไปใส่รอบป่าแล้วก็ไปใส่อีกหลังหนึ่ง เราจะมาลุ้นกันมื้อเช้าครับผมบ่าวนี่นี่จะคุณคนหาอยู่หากินครับผม อรุณสวัสดิ์ตอนเช้าๆครับผมหลังจากที่เมื่อวานนี้บ่าวนี้ได้มาดักกุ้งไว้นะครับผม วันนี้เราจะเก็บรอบกุ้งกันตอนเช้าครับผม มาลุ้นกันครับผมว่าจะหมานหรือไม่หมาน กับบรรยากาศ สองโมงเช้าแล้วนะครับผมแต่ว่าอากาศยังครึ้มอยู่นะครับผม เพราะว่ามันมันยังหนาวอยู่นะครับอากาศยังเย็นไป มาลุ้นกันครับผมพี่น้อง หลังแรกแหกหมาน ที่เราใส่ไว้ตั้งแต่เมื่อวานครับผม มา วันนี้เราจะเก็บรอบกุ้งเลยครับผม เราจะไปหาตกปลา พาพี่น้องไปท่องเที่ยวครับผมหู หูหู ตึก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  ตึกตึกครับผม ตึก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 อู้ อู้ อู้เขาหลายอยู่พี่น้อง หลาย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  หลายอยู่ครับผม อู้หลายอยู่นี่ เป็นไดพี่น้องเป็นได หลังแรกพอได้อยู่ได้กินอยู่ดิ เป็นไดพี่น้องเพี่ย อู้หนักอึ้งตึงครับผมหนักอึ้งตึง มาหลังแรกเรา มาลุ้นกันว่าจะหมานหรือไม่หมานครับผม มาลุ้นมาลุ้น นี่ มาลุ้นกันเลยพี่น้อง หลังแรกครับผม อู้หมานอยู่ การหาอยู่หากินที่ประเทศเกาหลีครับผม โอ้ พอแล้วครับผม เขามีอยู่สามหลังครับผมแล้วก็สิไปยามรอบป่า วันนี้จะเก็บรอบ นี่พี่น้อง ดู อู้ อู้หลายอยู่หลายอยู่พี่น้องหลังแรกอะ หลังแรกเยอะเลยครับผม ก็ได้กินแล้วหลังแรกอะ เข้าเยอะเลย อู้ กุ้งกุ้ง กุ้งสดสดครับผม เออมัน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  ใช้ชีวิตต่างแดนถ้าขยันเราก็ ไม่อดกินครับผม คนอีสานไปอยู่ไหนก็ขยัน นี่เห็นไหมพี่น้องหลังแรกนะนี่ แค่หลังแรกนะนี่ อู้หูระ กุ้งมีแต่ตัวใหญ่ๆเลย กุ้งเกาหลีนี่ตัวใหญ่กว่า กว่าเมืองไทยเยอะนะครับนี่นี่เห็นไหม ดูดิ ตัวเท่าโป้มือผมเลยครับผม เอาพี่น้องไปรุ่นหลัง เขาจะเป็นรุ่นหลังสองหลังสามแล้วก็ยามรอบปลาหลังสุดท้ายครับ มาครับพี่น้องหลังที่สองเบานี้ใส่ไว้ตรงนี้ครับผม มันเป็น ทางน้ำตกลงมาอยู่ข้างล่างพี่น้องอาจจะเห็นนี่ มันไหลลงมานี่ครับผม มาลุ้นกันที่หลังที่สองเลยครับผม ลุ้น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  การหาอยู่หากินครับผม มาลุ้นกันเลย ว่าจะหมานหรือไม่ ลุ้นลุ้นลุ้นพี่น้องลุ้น ลุ้นอู้หนักอึ้งตึง หนักอึ้งตึงครับผม อู้ อู้อู้อู้ อู้หนักอึ้งตึงครับผม อู้ก็ได้หน่อยเถอะ อู้มีแต่ปลาเลย อู้หมานหลังนี้ไม่หมานเลยครับผม มีแต่ปลามีแต่ปลา เอา บ่หมานก็ถือว่าเขาได้ มาหาประสบการณ์ครับผม โอ้ได้น้อยเดียวครับผม นี่ บ่เขาเลยว่ะเขาแต่ป่า อ่ะไม่เป็นไรครับผมเราเหลืออีกสองหลัง มีรอบกุ้งอีก หนึ่งหลัง แล้วก็รอบปลาอีกหนึ่งหลังครับผมอยู่ใกล้ๆกันนี่แหละ แต่รอบปลาต้องเดินไปไกลหน่อย ทางน้ำตกนี่ อู้ในปลา มีแต่ปลาเลยครับผมก็ดีปลาไปหมกครับผม เอาไปหมกใส่ผักนังตูนังเลือดหลายๆ แซ่บคือกันครับผม ไป เดี๋ยวไปลุ้นหลังต่อไปครับ มาครับพี่น้องมาลุ้นหลังที่สามหลังสุดท้ายท้ายสุดของวันนี้ครับผมหมานบ่หมานจังว่ากันกับพ่อได้กินเราได้ครับผม หมอนี้หาไปแต่พออยู่พอกินครับผมเขาไม่ได้หาไปขายครับผม อืมนี่คือฝีมือการหานะครับเขามาหาครับไม่ได้มาซื้อกันมาซื้อนี่อันเนี้ยครับผม <laughs> ได้หาบครับอยู่ครับผมได้หาบตุ่มครับมันก็ไม่แน่หรอกครับผมหลังสุดท้ายท้ายสุดแล้วก็มีรอบปลาอีกหลังหนึ่งนะครับผม หลังนี้อาจจะเข้าเยอะก็ได้ เพราะว่าดูจากสภาพแล้ว คือมันอากาศมันยังหนาวด้วยพี่น้องอยู่เกาหลี ถือว่า ยังหนาวอยู่อู้ ตุ่มหักตุ่มหักอู้ อู้ อู้หลายอยู่หลายอยู่จนว่าโอ้มึงจนว่าตุ่มหักครับผม มันหนักอ่ะ อู้ อู้ด่ะ อุ้ยจนตุ่มหักครับผมพี่น้อง อู้ด่ะอู้กุ้งอู้ด่ะ อู้ด่ะ เออจากหลายบ่หลายจนตุ่มหักครับผม อู้ด่ะ อู้ หนักแล้วมันหนักเสียแล้วมันหนักเสียแล้ว มันหนักครับผม ตุ่มหักเลย โอ้ย นี่แหละครับผมการหาอยู่หากิน มันเยอะจัดมันเข้าเยอะจัด มันแง่กันครับผมพูดอ่ะ ว้าย เฮ้ย ว่าอยู่พอกินแล้วซ้ำนี่ เขาหาไปกินเขาไม่ได้หาไปขาย แค่นี้ก็ถือว่าหมานแล้วพี่น้องเอ้ย ดู เฮ้ย เดี๋ยว แยกก่อนแยกเชือกก่อน นี่ อ้วอู้ ต้องออกกับปานหนึ่ง มันหลายครับผม อู้คุณอ่ะ เป็นไหนพี่น้องโอ้เสียดายคุณอ่ะ เนี่ยก็มี เอามาเป็นหยังให้นกให้หนูมากิน ว้า ว้า ให้ดูใกล้ๆก่อนเว้ย แค่สามหลังอย่างนั้นนี่ ถ้าใส่อ้อมหนองครับวันไหน เดี๋ยวทีมงานไงบ่ทันได้มาครับผมทีมงานไงกลับบ้านอยู่ เดี๋ยวอีกจังหน่อยเดี๋ยวทีมงานกสิมาใส่ครับผมนี่ ผลประกอบการวันนี้สุดยอด เดี๋ยวพยายาม เราพยายามตุ่มปลาหลังสุดท้ายแล้วก็จะค่อยมาสรุปผลงานครับ มาลุ้มรอบปลากันต่อครับผมรอบสุดท้ายแล้ว ตอนนี้จะพักไว้ก่อนนะครับผม เพราะว่าน้ำมันเริ่ม เริ่มหมดลงแล้วมันเขาปล่อยนะน้ำไปใส่นาหมดแล้วครับผมนี่ ได้บ่เนาะคือบ่เนาะ อันว่าคือเขาจะคอยมาใส่ไหมครับผมให้มันห่อนจักน้อยก่อน เราจะพักการใส่กุ้งไว้สักหนึ่ง คืน หลายเดือนอยู่แล้วครับผมโอ้รุ่นรุ่นรุ่น อู้ เปลี่ยนปันหัวลานครับผม ไม่มีสักตัวเลยพี่น้อง โอ้ยพลาดแล้วครับผม ปลาว่าเข่าเลยครับผมคือน้ำมัน เริ่มหมดเขาปล่อยน้ำไปใส่นาครับผมเอ้าผมเป็นอย่างครับผมบ่ได้ปลารอปลาลงวันนี้บ่ได้จักตัวครับผม เอาจังค่อยไปสรุปผลงานกันอีกเทียนึงครับ มาครับพี่น้องหลังจากที่เราไปเยี่ยมรอบปลาไม่ได้สักตัวเลยครับนี่ เอาเขาสิเก็บรอบปลาก่อนเดี๋ยวค่อยสรุปผลงาน รอบปลาอยู่นี่ดีนะครับนี่มันเป็นลวดสลิง แล้วเวลาพับเก็บ ก็เหมือนกับกางเต็นท์เลยครับนี่ โอ้เก็บสะดวกสบายครับผมเราไม่ต้อง เอ่ออะไรอ่ะ อยู่บ้านเราก็ต้องแบกใส่รถไปครับอยู่นี่โอ้สะดวกสบายนี่ เก็บปุ๊บล็อกปั๊บ แล้วเราจะอยากมาใส่เราค่อยๆมายืดใส่ครับ เห็นไหมพี่น้องโอ้ย เดี๋ยวเก็บรอบจะเข้ากัน นี่ เดี๋ยวจะค่อยสรุปผลงานให้พี่น้องมึง นี่เห็นไหม ล็อกเสร็จ สะดวกสบายครับผม พกพาสะดวก เวลาเอาไปใส่ที่ไหนเราก็ไม่ต้องแบกไปครับผม นี่ ฮะ รอบกุ้งสามอัน ก็ได้ปลาเยอะอยู่นะครับผมนี่ ได้ปลาเยอะอยู่เดี๋ยวเห็นเบื้องปลาจักตัว แต่ปลาวันนี้ไม่เข้าเลย มีปลาเล็กๆครับผมสี่ตัว ก็จะไปหมก เอาไปหมกใส่ไฟตู นี่กับกุ้งกุ้งก็หลายเลยพี่น้อง ให้ดูใกล้อีกนิดนึง นี่ กุ้งก็เยอะอยู่ปลาก็เยอะอยู่ซ้ำสิกินเนาะพี่น้อง อาจจะไม่ได้หาบกลับคือจังหวะหรอกวะนี่ คือเรา เราอยากเราก็มาหากินครับผมคือน้องนี้เขาให้เกาหลีเขาให้หากินครับไม่ว่าจะเป็นตกปลา หรือว่า ใส่รอบกุ้งรอบปลาเขาให้หาอยู่หากินครับผม นี่ สุดยอดครับผม นี่แหละครับชีวิตแรงงานไทยในเกาหลี ก็บ่ถือว่าลำบากก็บ่ถือว่าง่ายการที่เรามาทำงานที่ประเทศเกาหลี ก็เพื่อจะเก็บเงินส่งกลับบ้านให้ได้เยอะที่สุด อะไรพอหาได้เราก็หาตามช่วงฤดูกาล ส่วนมากการหาอยู่หากินมันก็จะหาได้ช่วง หน้าร้อนครับผมเพราะหน้าหนาวหิมะลงขนาดบ่อน้ำใหญ่ๆนี่พี่น้องเป็นน้ำแข็งนะครับนี่ช่วงหิมะลง เป็นน้ำแข็งหมดไม่รู้ว่าปลามันมุดโคลนมุดดินอยู่ยังไงครับผมเอาสำหรับคลิปนี้ก็ถือว่าหมานอยู่ครับผม กับรอบปลาหนึ่งหลังแต่รอบปลาบ่เขา รอบกุ้งสามอัน การหาอยู่หากินที่ประเทศเกาหลีครับผมก็ขอขอบคุณขอบคุณพี่น้องที่เขามารับชมและเป็นกำลังใจให้บ่าวนิตลอดบ่าวนิกับผมมีหยังตอบแทนนอกจากทำคลิปดีๆแล้วก็พาท่องเที่ยวแล้วก็ทำกับข้าวอร่อยๆที่ครัว ครัวไทยในเกาหลีครับผมสำหรับคลิปนี้อยู่ดีมีแฮงสุขุสุนไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบาย